งานเข้าแล้วทุกคน ไฟหน้าขาด โอ้ย เดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนหลอดไฟก่อนทุกคน จอดอยู่บายพาสเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ไฟหน้าขาดเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวแจ้งซ่อมเขา มาเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไฟกัน ต้องดับเครื่องก่อนนะ ดับเครื่องปิดป๊อกแป๊กก่อน นี่นะต้องปิดป๊อกแป๊กแบตด้วยนะไอ้รถยุโรปเนี่ย พอดีผมมีเอ่อ หลอดไฟสำรองอยู่ นะไหนเนาะ เนี่ยได้น้ำมาเพียบเลยทุกคน ได้แล้วหลอดไฟทุกคน นี่นะทุกคนจะเป็นหลอด เอช เจ็ด สองเขี้ยว เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน เพราะว่า ไอ หลอดไฟเนี่ยห้ามเอามือโดนนะทุกคน ห้ามใช้มือสัมผัสเนี่ยอันนี้จะเป็นกิฟกิฟล็อก นี่นะทุกคน เนี่ยเวลาจะยกชิ้นออกมาอย่างนี้ได้เลยทุกคน อ่าไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยจะมีดันนี้ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะผมอันนี้กล้องไว้ เห็นไหมทุกคนมันก็จะเป็นเนี่ย หลอดไฟมันก็จะอยู่ข้างในเห็นไหม เอา อย่างนี้ปุ๊บเราก็ ถอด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 นี้ก่อนนะ ถอดถอดนี้ออกปุ๊บแล้วเราก็ดันออก ดันออกไว้ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมลวดปุ๊บ แล้วก็ดันปุ๊บ แล้วเราก็ จับนี้ไว้เราก็ยกออกมาเลยยกมาได้เลยทุกคน เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเนี่ยหลอดมันขาดแล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็เอา หลอดใหม่นะใส่เข้าไปเดี๋ยวผมดูก่อน มองไม่เห็นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นด้านด้านหัวมันถ้าเกิดเราใส่ถุงมือแล้วก็จะจับหลอดได้ทุกคน แต่ห้ามใช้มือ สัมผัสโดยที่ไม่มีถุงถุงมือนะ มันจะขาดเวลาใส่แล้วมันร้อนแล้วก็ลูบๆทำความสะอาดนะ มันจะมีล็อกของมันอยู่ทุกคน มองเห็นกันหรือเปล่า เนี่ยทุกคน แต่เราก็ล็อกไว้เหมือนเดิมครับ นี่เราก็ล็อกไว้เราก็ใส่ขั้วเข้าไปเหมือนเดิมครับ อืม เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวรอลองก่อนนะ ก่อนที่เราจะปิดเราก็ลองก่อนว่ามัน ติดหรือเปล่า เราก็เปิดป๊อกแป๊กก่อน ล็อกไว้อยู่ ตรงนี้ไปพระชลบุรีเนาะด่านบางพระ รถเขาก็เริ่มมาจอดทยอยจอดนอนกันหลายคันแล้วล่ะ ดูได้ติดไหม อ้าวติดแล้วทุกคนเห็นไหม นี่นะติดแล้วเราก็เอาฝาครอบปิดไว้เหมือนเดิมทุกคน นี่เก็บไว้ก่อน อันนี้เราถอดมาไงเราก็ต้องจำไม่ได้นะ ถอดมาไงเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมอ้าว โอ้ไฟฉายแบตหมดอีก เห็นไหมลงล็อกแล้ว เห็นไหมทุกคนลงล็อกเราก็ขยับดู พอโอเคแล้วเราก็ เอาฝาที่เราออกปิดครอบไปเลย เนี่ยปุ๊บแล้วเราก็บิดมันจะเป็นเหมือนสกรูเกลียวอ่ะมีล็อกมันอยู่ บิดบิดเข้าไป บิดบิดเข้าไปครับทุกคน เนี่ยพอนี้มันก็แน่นแล้วเห็นไหม นี่เราก็เอาไปเก็บไว้ฝั่งโน้นเหมือนเดิม เพื่อจะไปเบิกเขา แล้วก็ ถ่ายรูปส่งไลน์เดี๋ยว ผมถอดถุงมือก่อน นี่เราก็เอาเก็บเหมือนเดิมทุกคน จะได้ไปเบิกเขา เดี๋ยวเราแยกไว้ดีกว่าเราจะได้ ไม่ต้องมาหาอีก เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม เอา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  เรียบร้อยทุกคน นี่คือวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟของ VOLVO นะ นี่ครับ โอเค ไปกันต่อทุกคน เดี๋ยวก็เก็บของเข้าที่ ไป